การสร้างองค์ความรู้ให้แก่ประชาชนในท้องถิ่นให้เข้าใจพื้นที่ของตนเองเป็นความเข้มแข็งอย่างหนึ่งของความปลอดภัยจากภัยพิบัติธรรมชาติเมื่อทุกคนมีความรู้แล้วจะสามารถนำไปพัฒนาความเป็นอยู่ของตนเองและชุมชนได้
เราเล็งเห็นว่าไม่มีประโยชน์ใดเท่ากับการสร้างองค์ความรู้ แล้วก็ทำความเข้าใจให้กับประชาชน ให้เขาเรียนรู้ที่จะอยู่ได้ตนเอง สามารถดำรงชีวิตได้ตนเอง เมื่อเขามีความเข้มแข็งที่สามารถอยู่ได้ตนเองดำรงชีวิตได้ตนเองแล้วเนี่ย เขาจะสามารถช่วยคนอื่นได้เนี่ยเป็นประโยชน์ของรัฐละ เราเปลี่ยนจากการที่เขาจะเป็นภาระของสังคม ให้เขาเป็น ประโยชน์ต่อสังคมนำสิ่งต่างๆที่เอาวิกฤตมาเป็นโอกาส ให้เขาสามารถดูแลตนเองได้ก่อน
การไม่ฝืนธรรมชาติแต่ให้กฎเกณฑ์ทางธรรมชาติเป็นเหมือนครูคอยตักเตือนสั่งสอนให้เราเชื่อฟังและเข้าใจในการดำรงชีวิตอย่างปลอดภัยในพื้นที่นั้นๆและนำความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติมาปรับเปลี่ยนกำหนดแผนรับภัยอย่างสม่ำเสมอจะสามารถทำให้ทุกคนในชุมชนปลอดภัยได้โดยเฉพาะการเริ่มต้นตั้งแต่ระดับเล็กๆจะเป็นจุดสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมให้เปลี่ยนแปลงรู้จักช่วยเหลือตนเองก่อนที่จะขอความช่วยเหลือ
ถ้าชุมชนใดมีนายกเทศมนตรี หรือมีนายกอบตหรือมีนายอำเภอผู้ว่าที่เข้มแข็งชุมชนนั้น สังเกตได้เลยครับ มีความปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ไม่ว่าภัยขนาดใหญ่ขนาดไหนจะผ่านพ้นไปได้ ตรงนี้ ต้องขออนุญาตเรียนย้ำเลยว่า ท้องถิ่นเนี่ยเป็นหัวใจหลักสำคัญ ทำให้หน่วยงานราชการเราเนี่ยต้องเข้าไปสร้างความรู้ความเข้าใจ การเรียนรู้เรานำความรู้เข้าไปในเรื่องของวิทยาศาสตร์ แต่เรารับความรู้จากประสบการณ์ของประชาชนในท้องถิ่น รู้ภูมิปัญญาของท้องถิ่น รู้เส้นทางของท้องถิ่น รู้จุดเสี่ยงภัย รู้จุดปลอดภัยของท้องถิ่น เราจึงมาร่วมกำหนดจุดต่างๆกันได้เพื่อให้สามารถปลอดภัยในขณะที่ภัยเกิดขึ้นครับ
การรู้จักเรียนรู้เพื่อความปลอดภัยและความอยู่รอดหัวใจหลักอีกด้านคือการประสานความร่วมมือระหว่างองค์ความรู้ในท้องถิ่นและองค์ความรู้จากหน่วยงานร่วมกับการกำหนดแผนรับมือเบื้องต้นเพราะในขณะที่เกิดภัยผู้ประสบภัยจำนวนมากอีกทั้งกระจายอยู่ในพื้นที่หน่วยงานราชการไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ในทุกพื้นที่อย่างทันท่วงทีดังนั้นก่อนความช่วยเหลือจากราชการจะเดินทางมาถึงคนในชุมชนแต่ละพื้นที่ต้องสามารถเตรียมความพร้อมเฝ้าระวังเตรียมสิ่งของเครื่องใช้ที่จำเป็นต่อการอพยพและดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่อย่างปลอดภัยตามแผนอพยพได้เพื่อรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานราชการต่อไป นอกจากนี้ปัจจุบันมีช่องทางการรับข่าวสารมากมายเพื่อเตรียมพร้อมในการเฝ้าระวังโดยเฉพาะจากหน่วยงานตรงได้แก่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติซึ่งมีอุปกรณ์เครื่องมือรวมถึงการบูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการเฝ้าระวังเหตุภัยพิบัติทำให้การเฝ้าระวังเหตุมีข้อมูลครบถ้วนรอบด้านและเมื่อมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติจะนำสิ่งเหล่านี้มาวิเคราะห์และแจ้งข่าวผ่านช่องทางต่างๆมากมายเพื่อให้ประชาชนเฝ้าระวังและเตือนภัยในการอพยพจนกว่าจะมีการยกเลิกสถานการณ์เมื่อเข้าสู่สถานการณ์ปกติ
ศูนย์เตือนภัยแห่งชาติเนี่ยครับเราเป็นการทำงานร่วมกับหน่วยงาน เกือบทุกหน่วยงาน ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนโดยเฉพาะหน่วยงานราชการ ซึ่งมีหลากหลาย และมีความเชี่ยวชาญแต่ละด้าน โดยเฉพาะเริ่มตั้งแต่กรมอุตุนิยมวิทยาที่ดูแลน้ำบนฟ้า กรมชลประทานดูแลน้ำในแนวระดับชลประทานกรมทรัพยากรน้ำกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือที่ดูแลเรื่องเกี่ยวน้ำทะเลหนุนกรมทรัพยากรธรณีดูเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ที่มีผลกระทบเรื่องกับที่อาจจะเกิดดินโคลนถล่มและอีกหลากหลายหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมป้องกันและบรรเทาภัยที่ต้องดูแลพื้นที่ที่จะต้องแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนและที่สำคัญที่สุดก็คือพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็น เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบล องค์การบริหารส่วนจังหวัดอำเภอแล้วก็พื้นที่จังหวัดซึ่งมีหน่วยงานต่างๆที่อยู่ในพื้นที่เรามีการทำงานร่วมกันผ่านระบบต่างๆที่จะนำข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์มารวมกันในแหล่งเดียวกันแล้วมาวิเคราะห์ว่าจะมีผลกระทบอะไรที่จะเกิดขึ้นที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรไปสู่พี่น้องประชาชน ในหลายช่องทางอย่างที่ผมเรียนไปไม่ว่าจะเป็นข้อความสั้นผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กผ่านหอกระจายข่าวผ่านหอเตือนภัยผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยผ่านสถานีโทรทัศน์ผ่านโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจและผ่านเครือข่ายภาคประชาชนที่มีระบบ e-radio หรือผ่านระบบวิทยุแดงวิทยุดำเครื่องมือเครื่องไม้ที่มีอยู่ทางระบบผ่านแอปพลิเคชันซึ่งสามารถโหลดจากมือถือและรู้ถึงพี่น้องประชาชนได้แบบทันทีตรงนี้เรามีทุกระบบที่ไปสู่พี่น้องประชาชนครับ
อย่างไรก็ตามกุญแจความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่สำคัญที่สุดคือภาคประชาชนดังนั้นการผลักดันเครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมในทุกพื้นที่ของประเทศย่อมมีความสำคัญอย่างมากปัจจุบันเครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติภาคประชาชนมีจำนวนมากกว่าแสนคนกระจายอยู่ทั่วประเทศล้วนเป็นผู้มีจิตอาสาที่มีความสามารถซึ่งพร้อมจะเสียสละ
เครือข่ายภาคประชาชน พี่น้องประชาชนเป็นหัวใจสำคัญที่สุด เราจะเห็นได้ว่าเมื่อจากเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้เห็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่ที่เป็นผู้มีจิตอาสาหรือเป็นเพื่อนเตือนภัยเป็นมูลนิธิต่างๆเนี่ยเข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนก่อนในเบื้องต้นตรงนี้เองขณะนี้เราเองหน่วยงานราชการเราเองเนี่ยมีเครือข่ายพวกนี้ที่จะดูแลในพี่น้องประชาชนในแต่ละถิ่นฐานเนี่ยรวบรวมกันทั่วประเทศเป็นแสนคน แต่ขณะนี้เราพยายามจะทำให้กระบวนการต่างๆเนี่ยเป็นระบบมากขึ้นและมีการสื่อสารเข้าใจกันประสานงานกันในตั้งแต่ส่วนระดับท้องถิ่นระดับอำเภอจังหวัดและเข้ามายังส่วนกลางอย่างมีระบบผ่านขบวนการต่างๆที่เราพยายามจะวางไว้ให้ครบถ้วนในเรื่องระบบสื่อสารไม่ว่าจะเป็นวิทยุแดงวิทยุดำหรือระบบ สื่อสารต่างๆที่เรามีใช้อยู่ที่มีทั้งเป็น tower เป็นมีเสาไม่มีเสาหรือเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่เรามีอยู่มากมายในขณะนี้ ดำเนินการร่วมกันต้องอยากเรียนว่าเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เราเน้นที่สุดและทางรัฐบาลเองได้เห็นความสำคัญก็พยายามจะทำให้เครือข่ายภาคประชาชนที่มีอยู่เนี่ยเป็นองค์กรหนึ่งที่มาทำงานร่วมกับรัฐบาลแล้วก็หน่วยงานราชการในพื้นที่แบบมีเอกภาพและทำงานร่วมกันแบบ เข้าใจตรงกันและขับเคลื่อนไปเป็นอย่างมีระบบครับจริงๆแล้ว พวกพี่น้องประชาชนนะฮะ มีมาตั้งแต่ยุคไหนแล้วตั้งตอนเกิดสึนามิที่ตอนเกิดที่ปี สี่เจ็ดที่เกิดสึนามิก็ได้พวกมูลนิธิหรือให้ผู้มีจิตอาสาพวกนี้นะครับ เป็นแกนหลัก แล้วก็พวกนี้เขามีจิตอาสามีมีหลากหลายอาชีพเป็นข้าราชการเป็นนักธุรกิจเป็นผู้ที่มี หน้าที่การงานในราชการอยู่แล้วแล้วก็ใช้เวลาส่วนหนึ่งมาเป็นผู้มีจิตอาสาเป็นภาคเอกชนที่ทำงาน ในพื้นที่เป็นผู้ที่มี เครื่องมือเครื่องไม้ที่อยู่ในพื้นที่มีขณะบางพื้นที่นะฮะมีเครื่องบินซึ่งซึ่งเป็นของเขาเองเนี่ยเข้ามาร่วมใช้งาน มีรถมีอุปกรณ์ต่างๆซึ่งเป็นสิ่งที่ พิเศษหาไม่ได้ในหน่วยงาน เขาก็เข้ามาร่วมกับเราตรงนี้เขามาด้วยมีผู้มีจิตอาสาและเป็นเห็นว่าท้องถิ่นเป็นของเขาเขาเขามีส่วนร่วมที่จะต้องดูแลเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งอยากให้เห็นเหมือนเหมือนกันทุกพื้นที่ว่า ถ้าเราช่วยกันดูแลร่วมกันแล้วเอาความรู้ความเข้าใจที่ตนเองมีอยู่ในท้องถิ่นเนี่ยภูมิปัญญาท้องถิ่นแต่ละมุมมองแต่ละด้านแต่ละมิติเนี่ยเอามาทำงานร่วมกันร่วมกับราชการก็จะทำให้ท้องถิ่นนั้นนะรอดพ้นปลอดภัยทั้งชีวิตและทรัพย์สินหรือเมื่อมีภัยเข้ามาคาบคืบคลานเข้ามาหรือมีมามีผลกระทบเนี่ยก็จะทำให้ภัยนั้น ผ่านไปด้วยดีมีผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินน้อยที่สุดความสามัคคีครับเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราต้องเริ่มจากท้องถิ่น ถ้าพี่น้องประชาชนที่เป็นเครือข่ายทำหน้าที่แจ้งเข้ามาเมื่อรู้ข้อมูลข่าวสารก็จะเป็นขบวนการหนึ่งทำให้สามารถตัดสินใจได้ทันทีที่จะดูแลพื้นที่หนึ่งที่อีกพื้นที่หนึ่งที่ต่อไปทำให้การดำเนินการในการดูแลพี่น้องประชาชนในหลายๆพื้นที่ปลอดภัยครับ
เครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติหรือมิสเตอร์เตือนภัยที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนั้นมีลักษณะอาชีพหรือความชื่นชอบแตกต่างกันบางครั้งการใช้ความรู้ความสามารถที่ถนัดนั้นสามารถสร้างประโยชน์ในการเตือนภัยเพื่อสังคมได้เช่นกันตัวอย่างเช่นชมรมวิทยุสื่อสารเตือนภัยในจังหวัดเชียงรายเป็นอีกหนึ่งกลุ่มบุคคลที่ทำประโยชน์ด้านการเตือนภัยพร้อมทั้งรู้สึกภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำหน้าที่พลเมืองดีของสังคม ยังมีบุคคลในประเทศที่เป็นเครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติอีกมากมาย ที่เป็นบุคคลที่น่าเอาเยี่ยงอย่าง ร่วมกันดูแลสังคม ป้องกันภัยในสังคม เมื่อคนในสังคมเข้มแข็ง ชุมชนก็สามารถดูแลและเตือนภัยกันเองได้ในเบื้องต้น จะนำไปสู่ความปลอดภัยที่ดียิ่งขึ้น และยังมีชุมชนที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงอีกหลายจุด ที่วันนี้ได้รับความรู้จากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ จนสามารถรับรู้ข่าวสาร เฝ้าระวัง อพยพ และยกเลิกสถานการณ์ได้ด้วยตัวเอง เนื่องจากความรู้ที่ได้รับถูกนำกลับไปพัฒนาอย่างจริงจัง และมีการติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง
ในเรื่องของสึนามิเองชุมชนที่เข้มแข็งก็ที่บ้านน้ำเค็ม ที่อยู่ที่พังงาจะเป็นชุมชุมชนต้นแบบได้มีที่นครศรีธรรมราชเรื่องของดินโคลนถล่ม น้ำป่าไหลหลากก็ที่นพิตำกระบี่ก็ที่เขาพนม แถวภาคเหนือก็มีน้ำก้อน้ำชุนมีแถวทั้งอุตรดิตถ์ทางภาคอีสานก็มีที่พิมายหลายพื้นที่ขณะนี้มากมายครับที่มีชุมชนเข้มแข็งที่ผมยกตัวอย่างนี้เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น ที่พื้นที่ของจังหวัดภาคกลางเองไม่ว่าอยุธยาหรือในกรุงเทพมหานครเองรอบปริมณฑลก็มีหลายชุมชนหลายหน่วยงานที่เป็นต้นแบบซึ่งมาจากการที่หน่วยงานราชการเนี่ยร่วมเข้าไปจัดทำโดยได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนเป็นอย่างดีคือหัวใจหลักนะครับอยู่ที่พี่น้องประชาชนชุมชนเข้มแข็งเกิดจากสังคมของชุมชนเอง
ทั้งนี้เป้าของภารกิจสูงสุดของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ คือการดูแลพี่น้องประชาชนให้รอดพ้นจากภัยพิบัติธรรมชาติในทุกรูปแบบ ตั้งแต่การแจ้งข่าว เฝ้าระวัง เตือนภัย จนกว่าเข้าสู่สถานการณ์ปกติ นอกจากนี้ยังมุ่งมั่นสร้างสังคมการเรียนรู้ภัย เพื่อรับมือได้อย่างทันท่วงที และหากประชาชนสามารถดูแลตนเอง ก็เป็นความคุ้มค่าและประโยชน์ต่อสังคมไทย สำหรับผู้ที่ต้องการติดตามข่าวสารภัยน้ำ สามารถติดตามได้ทางแอปพลิเคชัน Water for Thai รู้ทันน้ำท่วมไทย รวมถึงสายด่วน หนึ่ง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  กด ห้า หรือ หนึ่งห้าสอง และร่วมรับผิดชอบตนเองและสังคมได้ โดยร่วมเป็นเครือข่ายศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ หรือมิสเตอร์เตือนภัย โดยสามารถเข้าไปศึกษารายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ดับเบิลยู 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 เอ็น ดี ดับเบิลยู ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เข้าไปในหัวข้อเพื่อนเตือนภัย ภัยพิบัติรู้ทันรับมือได้ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร